เรานะครับเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศนะครับแบบครบวงจร ทุกโหมดนะครับไม่ว่าจะทางบกทางเรือทางอากาศนะครับแต่ว่าโดยโดยสัดส่วนส่วนใหญ่แล้วเราจะเน้นทางทาง sea freight เป็นหลักนะครับ
ค่ะ อ่ะ โอเค ก่อนที่จะไปถามถึงแนวโน้มทิศทางในส่วนของ quarter สี่หรือว่าโค้งท้ายนะคะ เมื่อวานค่ะ โอ้โห มีการประกาศเปิดประเทศแล้ว หนึ่ง พฤศจิกายน ในมุมมองของทาง เอ่อ ดร.นะคะ มองว่ามันจะส่งผลดีต่อธุรกิจในส่วนของโลจิสติกส์หรือว่าขนส่งยังไงบ้างคะ
ครับที่ผ่านมาเราเราได้รับผลกระทบบ้างนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะจะส่งผลออกมาในเชิงบวกนะครับ ยิ่งเปิดประเทศนี่ทำงานได้สะดวกขึ้นได้คล่องขึ้นก็ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ก็จะส่งผลให้ให้แผนงานเราหลายๆอย่างที่ยังยังชะงักอยู่นะครับก็ก็น่าจะได้โฟลว์มากขึ้นครับผม
อืมค่ะ เล่าได้ไหมคะว่าแผนงานที่ที่ชะงักอยู่นี้เป็นเกี่ยวกับอะไรคะ เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่าลงทุนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
อ๋อครับอย่างเรื่อง เอ็ม แอนด์ เอ ของเราที่ที่คุยกันมา มานานพอสมควรนะครับแล้วก็มีสะดุดไปบ้างนะครับพอเปิดประเทศไปมาหาสู่กันได้แล้วเนี่ยเอ่อเราก็น่าจะไปไปกระชับแล้วก็สามารถได้บทสรุปได้เร็วเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ก็คือรอเปิดประเทศเนี่ยเนาะ เราน่าจะทำอะไรได้เยอะขึ้นถูกต้องไหมคะดร.
ครับผมถูกครับ
อืมค่ะ ค่ะ อ่ะ ทีนี้มองแนวโน้ม quarter สี่หรือว่าโค้งท้ายของปีนี้ มองเป็นยังไงบ้างคะ ธุรกิจในส่วนของโลจิสติกส์หรือว่าขนส่งนี่จะเป็นแบบไหนยังไงคะ
ครับ ในในธุรกิจโลจิสติกส์นะครับปกติแล้ว Q Q สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Q ที่ performance ที่จะดีที่สุดนะครับตัวเลขส่งออกเราก็จะมามาเร่งส่งออกกัน
ค่ะ
มากที่สุดก็ใน Q สุดท้ายนะครับในสถานการณ์ปกตินี่ก็จะเป็นเป็น Q ที่ผลประกอบการก็จะดีที่สุดนะครับโดยโดยโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ แสดงว่าทาง SONIC เองก็มองว่าตัวธุรกิจของเราก็น่าจะดีด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้ความต้องการของลูกค้าเราในการส่งออกก็ยังมากอยู่นะครับก็ยังมากกว่าความสามารถที่เราจะหา space หรือจะหาตู้คอนเทนเนอร์ให้ครับ demand ก็ยังมากกว่า supply อยู่ครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการ อ่า ปรับเป้าหมายรายได้ปีนี้เป็นโต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ทำให้เราโตได้ถึงขนาดนั้นคะ
ครับก็แต่ละไตรมาสที่ผ่านมานะครับผลผลงานเราก็ดีขึ้นนะครับก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับว่าปีนี้เนี่ยที่เราปรับเป้าใหม่เนี่ย ว่ายังไงเราก็คงโตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเพราะว่า มาตรมาตรการในการที่จะควบคุมสถานการณ์ การดูแลลูกค้าฐานลูกค้าเราที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็ทุกอย่างประกอบกันนะครับก็ทำให้เรามั่นใจในผลประกอบการของเราครับผม
อืมค่ะค่ะกลุ่มลูกค้าตอนนี้ของเราเป็น กลุ่มไหนสัดส่วนยังไงบ้างคะ
อ๋อครับคือลูกค้าเรานี่จะกระจายอยู่ในทุกอุตสาหกรรมเลยบางอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบบ้างเนี่ยเราก็ยังมีลูกค้าในอุตสาหกรรมอื่นที่ได้รับผลกระทบเชิงบวกนะครับก็มาทดแทนได้เพราะฉะนั้นเราเองเราเรา
ค่ะ
ผลประกอบการเราเนี่ย performance เราเราจะไม่ค่อยได้เหวี่ยง หรือสวิงมากนักนะครับเพราะว่าเรากระจายไปในทุกอุตสาหกรรมนะครับ
อืมค่ะตอนนี้สัดส่วนในส่วนของการขนส่งนะคะทางบกทางน้ำทางอากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อ ของเรานี่ล่าสุดนะครับเอ่อด้านด้านทางทางทะเลเนี่ยเราจะขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ว่าสูงขึ้นมาเยอะเนี่ยเพราะค่าค่าค่าระวางที่มันสูงขึ้นนะครับทางอากาศนี่ก็ประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นทางบกนะครับ
อืมค่ะค่ะแนวโน้มในส่วนของทางทะเลนี่จะเพิ่มขึ้นไหมคะเพราะว่าเห็นว่า demand ก็ก็ก็เยอะกว่า supply ด้วย
ครับเอ่อจริงๆเนี่ยเอ่อด้วยด้วย demand ของของลูกค้าเราผู้ส่งออกที่ว่ามี volume มากขึ้นเนี่ย แต่ด้วยข้อจำกัดของของทางด้าน supply เนี่ยเราเองเราก็ ความต้องการจริงขยายได้อีกมากเลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ข้อจำกัดด้าน supply นี่ก็ก็เราก็พยายามหา space ให้ให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมค่ะคุยยากไหมคะช่วงนี้แอบถาม
ครับผมยากครับเพราะว่าตอนนี้เรา work หา space เนี่ยเราไม่ได้เฉพาะเอ่อ work กับเอ่อตัวแทนเรือในในเมืองไทยนะครับเรามีกลุ่มกับเอ่อพันธมิตรเราต่างประเทศเราก็พยายามที่จะหา
ค่ะ
space ที่ว่าจะมาช่วยเหลือกันนะครับให้ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อมารองรับการให้บริการกับลูกค้าของเราครับผม
อืมค่ะเราเราเรามีจะหาพันธมิตรเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะดรเพราะว่าอย่างบางบริษัทเนี่ยเขามีการไปจับมือกับ partner ต่างประเทศเพิ่มเอ่อ flight บินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราเรามีแบบนั้นไหมคะ
อ๋อมีครับคือเราเองเรามีพันธมิตรที่ทำงานด้วยกันมานานเอ่อ
ค่ะ
ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีสิบกว่าปีก็จะมีมีมีหลายกลุ่มนะครับเอ่อเนื่องจากว่าเราเป็นผู้ให้บริการระหว่างประเทศเนี่ยเราจะมีพันธมิตรในในทุกประเทศเราสามารถให้บริการนำเข้าส่งออกไปทั่วทุกมุมโลกนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อพันธมิตรเราเราจะมีกระจายไปทั่วโลกอยู่แล้วครับผม
ค่ะ อืมค่ะค่ะในแง่ของปีหน้าหน่อยค่ะปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเรามองธุรกิจในส่วนของโลจิสติกส์หรือว่าขนส่งเป็นยังไงแล้วเราจะเติบโตไปทิศทางไหนคะ
ด้านโลจิสติกส์เนี่ยผมว่าก็คงดีต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะครับส่วนตัวบริษัทเราเองนี่เราก็มีการขยายการลงทุนเพิ่มเติมนะครับอย่างช่วง คิว สี่ เนี่ยที่ว่าเราเราจะไป ขยายการลงทุนไปที่ อี ซี เพิ่มพื้นที่อีกสามสิบสามไร่เพื่อให้บริการ แก่ลูกค้าในเขตนั้นมากขึ้นนะครับซึ่งเราคงใช้เวลาประมาณสักครึ่งปีในการที่พัฒนาพื้นที่เริ่ม คิว สอง ของปีหน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มรับรู้รายได้ครับส่วนต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านตัว leasing ที่เราให้ให้ สนับสนุนทางด้านการเงินกับพันธมิตรเรานะครับอันนี้เราก็ค่อยๆสะสมพอร์ตเราก็ โตขึ้นเรื่อยๆก็ทยอยรับรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะความต้องการตรงนี้โลจิสติกเป็นยังไงบ้างคะดรเล่าหน่อยค่ะ
เขาก็ยังมีความต้องการมากก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ช่วงช่วงครึ่งหลังปีนี้เนี่ย จะมีปัญหานิดนึงตรงที่บริษัทรถนี่เขาจัดส่งรถให้ ให้ให้ไม่ทันนะครับเพราะว่าความต้องการใช้รถรถใหญ่เนี่ยปีนี้ก็ ความต้องการก็เพิ่มขึ้นเยอะกว่าปีก่อนมากนะครับเกินเกินกำลังการผลิตของโรงงานผู้ผลิตนะครับก็อาจจะ ดีเลย์ไปบ้างนะครับแต่ว่าความต้องการในตลาดทุกอย่างนี้ก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่ครับผม
ค่ะปีนี้เราตั้งเป้าที่จะปล่อยสินเชื่อตัวโลจิสติกเท่าไหร่แล้วผ่านมาตอนนี้ประมาณเก้าเดือนแล้วเราปล่อยไปเท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อเราตั้งเป้าไว้ที่สองร้อยล้านนะครับตอนถึง คิว สอง เนี่ยเราได้แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแต่อย่าง คิว สาม เนี่ยคือเราก็รอบริษัทรถที่จะจัดส่งรถให้อยู่นะครับแต่ว่าสัญญาที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู กับพวกพันธมิตรเรากับ คนที่เราทำงานร่วมด้วยเนี่ยทุกอย่างเขาก็ก็ก็รออยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะแสดงว่าเป้าสองร้อยนี่น่าจะเป็นไปได้โดยไม่ยากถูกต้องไหมคะ
ครับผมดูก็ก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเหลืออีกแค่สิบล้านนี่ก็จำนวนรถก็แค่สิบกว่าสิบกว่าคันเท่านั้นเองครับ
อืมค่ะเราจะมีโมเดลธุรกิจใหม่ๆอะไรมาเสริมตัว SONIC ไหมคะดร
ครับของเราเองเอ่อด้านออร์แกนิกเราก็พยายามที่จะขยายฐานลูกค้าของเรานะครับ เอ่อเราก็ขยับเป้า
ค่ะ
target ของเราที่ว่าจะทำให้ดีขึ้นทุกปีนะครับส่วนด้าน inorganic นี่ด้าน เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ยคงจะเห็นความคืบหน้าได้ได้ได้เร็วขึ้นนะครับ
อืมถ้าถ้าสมมุตินะคะบอลสมมุติว่าเราจบดีลในส่วนของ เอ็ม แอนด์ เอ ภาพของ SONIC เองเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนแบบไหนคะ
เอ่อถ้าเกิดเอ่อดีล เอ็ม แอนด์ เอ จบมันก็จะจะเห็นรับรู้รายได้เห็นภาพคือจะโตทันทีก็จะโตได้เร็วขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละดีลเพราะว่าเราจะมีอยู่สองสามดีลที่ดีลไว้ครับอันนั้นก็จะชัดเจนครับผมก็จะโตก้าวกระโดดได้ ครับ
อืมค่ะค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางดรนะคะทางผู้บริหารเนี่ยฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก SONIC มากขึ้นค่ะ
ครับตัว SONIC เรานะครับก็พื้นฐานเราก็แข็งแรงนะครับเราอยู่ในวงการมานานนะครับผลประกอบการเราก็สม่ำเสมอนะครับดีต่อเนื่องนะครับ แล้วยิ่งโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ยยิ่งทำให้ ผลงานเราเนี่ยยิ่งเห็นชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยด้วยสัดส่วนทางการเงินเนี่ย พี อี เราก็ยังต่ำอยู่ก็ยังก็ถือว่ายังถูกที่สุดในกลุ่มอยู่นะครับ เราเราเองเราก็มีแผนในการที่เราจะทำงานนี้ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวทั้งออร์แกนิกทั้งอินออร์แกนิกเราเองเราก็ก็ยังยังมีความพร้อม
ค่ะ
พร้อมอยู่ครับ
อืม ค่ะ ก็คือพร้อมในการลงทุนแล้วก็ขยายฐานธุรกิจเนาะ
ครับผม
โอเคได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทางดอกเตอร์มากๆนะคะ ที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการตะลุมบอล เอ็ม เอ ไอ ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ